เล่ากันว่าสงครามกลางเมืองที่ดุเดือดที่สุดกินเวลานับ10 ปี จุดเริ่มต้นจากเงินค่าเช่าหมู่บ้านเดียว แคว้นโกศลยกรายได้หมู่บ้านกาซีโกสิกา เป็นสินสอดให้เจ้าหญิง ตอนแต่งงานกับพระเจ้าพิมพิสารแห่งมคธ แต่เมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูฆ่าพ่อตัวเอง น้องสาวก็ตรอมใจตาย พระเจ้าประเสนที่โกศลโกรธแค้น สั่งยึดรายได้คืนทันทีศึกจึงเริ่ม ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะวนไปวนมาหลายปี ทุกครั้งที่ชนะก็ปล้นสมบัติคืนไป จนครั้งสุดท้าย ประเสนที่โกศลจับตัวลูกชายเนรคุณได้ นี่คือวินาทีชำระแค้น แต่แล้วท่านลดดาบลง ความแค้นไม่เคยทำให้ใครชนะ ท่านปล่อยตัวอาชาติศัตรู และยกพระราชธิดาให้เป็นมเหสี นี่คือสัจธรรม เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่ระงับด้วยการไม่จองเวร วันนี้คุณอยู่ในวงจรสงครามเล็กๆ กับใครไหม ถึงเวลาตัดโซ่ตรวนแห่งความแค้นแล้ว